มาดูอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ว่าจะกลับว่าจะล้างแหนะครับเราจะได้ปลาไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รอบนี้นะครับ เราจะได้ปลาไหม โอ้โหได้ปลาบึกครับมาเช็คปลาบึกกัน
อุ้ยปลาบึก
นี่ครับปลาบึก
แม่ได้ปลาบึก
เดี๋ยวลงมาลูก ลงมานี่
เฮ้ย
นี่ครับปลาบึกครับ
จะเอาไปกินเหรอ
ไม่นี่ครับปลาบึก ผมสั่งมาไว้สิบตัวนะครับเนี่ย เนี่ยปลาบึกครับ โตแล้วครับปลาบึก นี่ครับปลาบึกครับ โอ้โหเรามาเช็คปลานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเลี้ยงไว้ครับผมไม่ได้ เอาไปไว้กินหรือไว้อะไรครับเอาจะเลี้ยงไว้นะครับในนี้ผมลงไว้สิบตัวครับผมซื้อมาตัวละสองร้อยนะครับเนี่ย นี่ครับผมซื้อตัวสองร้อยนี่ปลาบึกครับ โอเค เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวผมปล่อยมันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะตายครับ
เฮ้ยพ่อมีปลาตัวนะ
โอ้ย มันจะโดนเงี้ยง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยมันก่อน อึ๊บ อึ๊บ
อุ้ยแต่มีปลามาด้วยอ่ะ
เอาจับไว้ จับไว้ให้พ่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยมันก่อนนะครับมันมี มันมีตะขอนะครับ ปลาหมอเราก็ติดอยู่
มีตัวใหญ่มากเลย
นะครับ เดี๋ยวมันจะตาย นะครับเดี๋ยวปล่อยปล่อยมันครับ ปลาบึก ผมลงไว้สิบตัวนะครับ
อืม
ตัวนี้ลงไว้สิบตัว ตัวแรกว่าจะล้างแหครับทอดล้างแห ติดเฉยเลยครับปลาบึกมันมาเป็นฝูงนะครับฝูงมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ มันมาเล่นน้ำนะครับเนี่ยมันมาเล่นน้ำเพราะว่าน้ำมันลงผมเพิ่งจะเอาน้ำลงนะครับ ผมเพิ่งเอาน้ำลง ปลาบึกครับ
ยากเลย
ยอดเลยครับโอ้ยอย่าเป็นอย่าเพิ่งเป็นไรนะ เลี้ยงไว้ดูครับเลี้ยงไว้ดู ปลาบึกครับ เลี้ยงไว้ดู
แกะออกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยๆแกะนะครับ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้อะไรครับเลี้ยงไว้แบบ เอาไว้ดูตอนที่มันโตนะครับ เอาไว้เป็นคู่สระสระเอ้ยโดน โดนเงี้ยงมันนะครับ เงี้ยงฉีกเลย โอ้มาติดเฉยเลย อ่ะครับปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วไปลูกไปไปอยู่ในบ่อนะลูกนะไปลูกไป ไปครับนี่ครับปลาบึกเราครับไป นี่ครับไปลูกไป ไปแล้วครับ อันนี้ได้ปลาหมอกับ ปลาตะเพียนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเก็บกันพอแล้วครับ โอเคคลิปหน้าอันนะว่ากันใหม่นะครับ ดันเจอไอ้ปลาบึกพอดีเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับคลิปสั้นๆนี้ครับ